สวัสดีครับ วันนี้จะคุยกันเรื่องของการบูชาพญานาคนะครับ การบูชาพญานาคเนี่ยมีหลายอาจารย์หลายตำรานะครับเขาก็แนะนำวันนี้เราลองมาดูว่าการบูชาพญานาคแบบบูชาพญานาคที่มีในตระกูลของเราดูบ้างนะครับ คราวนี้ก่อนอื่นจะไปดูว่าตระกูลเราจะบูชาพญานาคได้ไหมไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวเราดูก่อนว่าพญานาคเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของอะไรพญานาคเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ หมายถึงบารมีทรัพย์สมบัตินะครับ คราวนี้พญานาคเนี่ยเราเข้าใจก่อนว่าตระกูลของท่านเนี่ยมีอยู่สี่ตระกูลนะครับคือตระกูลสีทองสีเขียวสีรุ้งและก็สีดำนะครับมีอยู่สี่ตระกูลนะครับคราวนี้พญานาคเนี่ยที่เป็นพญานาคที่เรารู้จักกันนะครับเป็นอธิบดีพญานาคเนี่ยจะมีทั้งหมดเก้าองค์นะครับอันนี้เราต้องรู้จักเพื่อที่จะเอ่ยในการบูชานะครับอันที่หนึ่งก็คือพญานาคอนันตนาคราชนะอันนี้คู่บารมีของพระนารายณ์นะครับนะแล้วเราจะเห็นพระนารายณ์บรรทมสินธุ์อะไรเงี้ยที่มีพญานาคคดอยู่นะฮะ ต่อมาองค์ที่สองคือพญามุจลินนาคราชเนี่ยคู่บารมีพระพุทธเจ้าเพราะท่านเนี่ยมาช่วยขดตัวบังฝนให้พระพุทธเจ้านะครับ ต่อมาองค์ที่สามเนี่ยพญา นาคภุชงนาคราชเนี่ยคู่บารมีองค์พระศิวะที่เราจะเห็นหนังอินเดียมีงูพันตรงคอของพระองค์ท่านนะครับ ต่อมาเนี่ยพญาศรีสุทโธนาคราชเนี่ยเป็นคู่บารมีพญานาคคู่บารมีของท้าวสักกะเทวราชนะครับหรือว่าพระอินทร์นะครับ ต่อมาพญาศรีสัตตนาคราชเป็นผู้ดูแลลำน้ำโขงนะครับแล้วก็พระธาตุนครมีฤทธิ์มากนะครับพญาเพชรภัทรนาคราชนี่เป็นโอรสของพระอนันตนาคราชนะครับอันนี้ดูแล มหาสมุทรทางทิศตะวันออกแล้วก็พญานาคคำแสนสิริจันทรานี่เป็นยอดนักรบเลยนะเป็นบุตรของพญาศรีสัตตนาคราชแล้วพญายสมันนาคราชองค์ที่แปดนะครับนี่ก็เป็น บุตรของพระอนันตนาคราชแล้วก็เป็นน้องนะครับของ ท่านที่เป็นพญาเพชรภัทรนาคราชนะครับ ก็เป็นยอดคาถาอาคมเลยนะครับองค์นี้นะครับ โดยเฉพาะมนต์ทางน้ำนะครับต่อมานี่ก็พญาองค์ที่เก้านะครับอธิบดีพญานาคองค์ที่เก้าคือพญาคันตนาคราชนะครับ อันนี้เป็นเดิมทีเป็นเทวดาก่อนนะครับบำเพ็ญมีฤทธิ์มากแปลงกายเป็นนาคไปรบกับใครได้เยอะแยะสุดท้ายก็อธิษฐานจิตนะครับแล้วก็ทำพิธีก็กลายเป็นนาคโดยสมบูรณ์แต่เป็นยอดนักบำเพ็ญนะครับบำเพ็ญเก่งมากองค์นี้นะครับ ที่ให้รู้จักทั้งเก้าองค์นี้เพราะตอนที่ไหว้พญานาคต้องทำการบอกกล่าวท่านก่อนนะครับเพื่อว่าท่านเป็นอธิบดีเป็นพยานมาอำนวยอวยพรให้เรานะครับต่อมาพญานาคเนี่ย มีสี่ตระกูลจริงมีเก้าอาจมีเก้าอธิบดีนาคพญานาคที่ยิ่งใหญ่ก็จริงแต่ว่าสิ่งทั้งกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เราจะอ้างอิงบารมีแต่นาคที่เราบูชาจริงๆเนี่ยเป็นพญานาคที่อยู่ในตระกูลของเราที่บรรพบุรุษเราเนี่ยนับถือมาตั้งแต่อดีตนะครับโดยเฉพาะพญานาคที่เขาจะเอามาตั้งบูชาเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าพญานาคเนี่ยที่นิยมมาตั้งบูชาเนี่ยจะมีอยู่สามลักษณะนะครับลักษณะที่หนึ่งคือนาคกกไข่มันจะเป็นขดตัวเป็นเลขแปด นะครับอันนี้คืออาจจะเกิดความรักใคร่เกิดความเมตตาตั้งที่บ้านก็ได้ตั้งร้านค้าที่เขาต้องการให้ลูกค้าติดใจมาซื้อของของเราบ่อยๆมาอะไรนี้นะฮะอันนี้นาคที่สองคือพญานาคหากินเลื้อยลักษณะเลื้อยต้องขึ้นลงนะครับขึ้นลงนะครับเป็นขึ้นขึ้นลงนะฮะอันนี้ จะตั้งไว้ตามร้านค้าที่เขา อยากให้อวยพรให้ค้าขายดีๆอะไรเงี้ยนะฮะขายคล่องๆได้เงินได้ทองมากๆนะครับ นาคลักษณะนาคกลุ่มที่สามเนี่ยเป็นนาคบำเพ็ญลักษณะขดตัวอันนี้จะเป็นกลุ่มที่เขา ถือมนต์คาถาอาคมนะครับกลุ่มเหล่านี้เนี่ยคือ เขาจะเป็นลักษณะ บูชานาคกลุ่มนี้นะครับมันก็มีมนต์คาถากลุ่มพญานาคของเขามันก็มีนะฮะครับคราวนี้ที่ให้รู้ลักษณะเนี่ยคือให้เรารู้ก่อนว่าเราจะเอาลักษณะของพญานาคเนี่ยรูปเหมือนรูปคล้ายอะไรแล้วแต่ละนะครับไปตั้งเพื่อขอลาภขอพรเนี่ยเราให้เข้าใจลักษณะก่อนนะครับ ต่อมาเนี่ย พญานาคที่เราไหว้เนี่ยนะครับ เราจะไหว้พญานาคที่มีในตระกูลของเราก็คือตระกูลใหญ่ๆมีสี่ละ องค์ที่ห้าก็คือตระกูลของเราที่บรรพบุรุษนับถือมาในอดีตเช่นคน มีตระกูลเป็นมโนราก็มีพญานาคฤาสาย นะครับเขาก็นับถือกันมาแบบนี้เป็นต้นนะครับก็ ให้ เรารู้พอเรารู้เสร็จแล้วเราก็ต้องรู้อีกว่าพญานาคเนี่ยเขาขอลาภขอพรกันเนี่ยฤดูกาลเนี่ย ขอเป็นฤดูนะครับไม่ได้ไม่ได้ว่าขอไหว้แล้วไหว้ทุกวันไม่ใช่บูชา ฤดูละหนึ่งครั้งนะครับก็ประเทศไทยเรามีสามฤดูนะมีฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวนะครับก็ ฤดูหนึ่งก็ไหว้หนึ่งครั้งนะครับ ของไหว้ก็จะมี ผลไม้เก้าอย่างนะครับแล้วก็มีขนมมงคลเก้าอย่างแล้วก็ ไข่เป็ดไข่ไก่ในอย่างละเก้าฟองนะครับแล้วก็น้ำสามสี นะครับแบ่งเป็นสามชุดนะครับเพราะว่านาคที่เราไหว้เนี่ยจะมีอยู่ สามกลุ่มนะครับพญานาคสามกลุ่มกลุ่มนี่คือกลุ่มกษัตริย์ กลุ่มที่สองคือนักบำเพ็ญกลุ่มที่สามคือนาคบริวาร นะครับคืออย่างเมื่อเราไหว้ขอลาภขอพรเนี่ยกลุ่มกษัตริย์เนี่ยเราจะ ขอพรท่านด้วยขนมมงคลกลุ่มนักบำเพ็ญก็เป็นผลไม้กลุ่มนาคบริวารก็เป็นไข่กับน้ำสามสี นะครับตั้งแล้วพานบูชาก็จะมีเทียนแดง ห้าเล่มหมายถึง นาคสีตระกูลแล้วก็ตระกูลเราด้วยอีกเล่มหนึ่งนะครับแล้วก็ธูปเขียวนะครับอีก ห้าดอกนะครับ ห้าดอกนี้ก็เป็นเหมือนเดิมนะความหมายเหมือนเดิมเลยนะครับสีตระกูลแล้วก็ตระกูลเราด้วยนะครับ ดอกไม้ก็เป็นสีแดง นะครับดอกไม้เป็นสีแดง เหรียญบาทเนี่ยเราก็จะใส่เป็นเก้าเหรียญก็ได้แล้วแต่เราหมากพลูก็ห้าคำ นะครับเหรียญบาทเนี่ยเป็นเงินเงินในพานในการที่จะเชิญเขาเหมือนเราดูในรูปนี่แหละ นะลักษณะแบบนี้นะครับ คราวนี้ผู้ที่จะตั้งไหว้เนี่ยอย่าเห็นว่าเขาไหว้แล้วเราก็ไปซื้อมาไหว้เองไม่ไม่ควรนะเราถ้าเกิดว่าเรา ไม่รู้ว่าตระกูลเราเนี่ยมีพญานาคกลุ่มไหนเราก็ทำการจุดธูปจุดเทียนบอกกล่าวนะครับขอลาภขอพรที่เขาทำทำกันนี่คือเขาได้ก่อนแล้วนะเขาถึงจะมาไหว้ทีหลังเช่นบางคนเนี่ยเขายอดขายให้ได้ทุกเดือนนะเดือนละแสนแสนแสนติดการสามเดือนเดี๋ยวตั้งรูปเหมือนแล้วก็ไหว้อย่างเงี้ยคือเขาทำแบบนี้นะบางคนก็เขาถูกหวยสามงวดติดนะเดี๋ยวตั้งเขาต้องทำแบบนี้ก่อนนะให้เราประจักษ์ศักดิ์สิทธิ์ก่อนแล้วก็ค่อยทำนะครับ ก็ให้เราเข้าใจว่าการที่ตั้งพญานาคหรือบูชาเนี่ยเราจะไปทำตามที่เขาทำมาเลยเนี่ยไม่ได้เราต้องประจักษ์ศักดิ์สิทธิ์ของเราก่อนแล้วค่อยไปหารูปเหมือนนะมานะครับลักษณะนาคเป็นแบบไหนก็อธิบายให้ฟังละนะครับอันนี้ก็ให้ให้เราเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับมีครูบาอาจารย์เขาอธิบายเยอะแยะแหละแต่วันนี้ลองมารูปแบบใหม่บ้างรูปแบบที่ว่านับถือพญานาคในตระกูลตัวเองบ้างนะครับว่าถ้าเขาบูชากันมาแบบนี้เนี่ย คือถ้าในตระกูลเรามีนะเขานับถือมาเนี่ย มันก็จะทำให้เราขอมันก็ขึ้นเลยทันทีแหละมันก็ทำให้เรานี่ค้าขายก็คล่องเลยทำอะไรก็คล่องเลยแต่ถ้ามันไม่ใช่นะตระกูลเรานี่นับไม่มีการนับถือมาก่อนเราถึงจะนับถือก็มันก็ไม่ค่อยขึ้นนะมันจะไม่ได้อย่างที่ เราตั้งใจนะอันนี้ก็ ให้เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะให้เรารู้เพราะผู้รู้มีเยอะแยะแหละแต่ว่าอันนี้เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับให้เราได้เข้าใจลองลองเปิด มุมมองใหม่ในการที่ว่าจะตั้งการเซ่นไหว้พญานาคเนี่ยเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับอย่างในภาพนี้เขาก็เขาก็ประจักษ์ศักดิ์สิทธิ์ของเขานะครับขอบคุณครับที่รับฟังขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับสวัสดีครับ